สวัสดีค่ะพ้อกับฟาร์มหมูป่าตายายอีกแล้วค่ะ อ๋อๆเหยียบลูกเจ้าของ คลอดแล้วจ้ามื้อนี้ คลอดพร้อมกันสองแม่เลย นี่ มันเฮ็ดหลุมเลิกโพดค่ะถ่ายบ่ชัด ได้เก้าแต้มค่ะแม่นี่ แม่นี่ออกก่อน แต่ว่าจักว่าออกเวลาจักทุ่มก็บ่รู้แต่ว่าตีสองยายมานี่ เห็น อัน แม่นี่เพิ่นออกลูกเพิ่นแข็งแรงแล้ว กินนมแล้ว แน่แม่นี่หมูดำภูพานเนาะค่ะเนาะนี่ เอฟ ซี เพิ่นสั่งว่าคัน แม่หมูดำภูพานคลอดกะ อัปเดตให้ผมเบิ่งแหน่เด้อยายว่าซั่นเพิ่นอยากเห็นกะ เนี่ยเด้อยายถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้อนี่ ออกแล้วเด้อจ้าบัดนี้ สี่สิบห้ามื้อมาจองได้ อยากได้ นั่นล่ะค่ะ ออกแล้วเก้าตัว ธรรมดาเพิ่นก็เคยออกสิบเอ็ดตัวอยู่ แต่ว่ามันออกสิบเอ็ดแน่เก้าแน่เจ็ดแน่แปดแน่แล้วแต่เพิ่น เพราะว่า อ่าสี่สิบห้ามื้อเอาลูกเพิ่นออก อาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็ทับแหมค่ะ อาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็ผสม ก็เลยลูกเพิ่นสิบ่ค่อยดก เพราะว่า เพิ่นทับไวเนาะค่ะเนาะ ก็จักว่าสิเอาเนื้อหนังมังสาแต่ไสมาแจกลูกแจกเต้าเนาะเว้าแล้วก็ได้ ออกดูเอาโพดเอาเหลียหมูแหม สามเดือนกับสิบห้ามื้อก็ออกแล้ว บัดนี้ เที่ยวออกเที่ยวออกโอ๊ยเลี้ยงหมูป่านี่สำบาย ออกลูกก็บ่ได้ยากนำแหมค่ะ นี่หกโมง หกโมงแลงเพิ่นอยากเฮ็ดรังเพิ่นก็แฮ่นคอกแฮ่น กัดฮอดลวดขาดพู้นป่องหนึ่งโซโวอยู่พู้นกัดลวดขาด กัดลวดข้างคอกเพิ่นสิ หาดึงของมาเฮ็ดรัง ยายก็ไปหาซื้อเฟียงก็บ่ได้ดอกค่ะเพิ่นให้มาซื่อๆเข่งหนึ่งนี่ล่ะ ก็เอามาให้ตัวนี้ตัวนั้นก็เฮ็ดเฮ็ดรังคือกันก็ไปแบ่งให้ตัวนั้นนำ อืม บัด มาสามทุ่มเพิ่นก็บ่ออกค่ะยายก็อย่ามาจอบเบิ่งเนาะย้านเพิ่นทับลูกทับหยังตายก็มาเบิ่งห่างๆ ถ้าพอเสียช่วยเหลือได้ก็ช่วย แต่ส่วนมากเพิ่นสิบ่ให้ช่วยเหลือดอกออกมาบัดใดก็ แข็งแรงแล้วจั่งค่อยเห็น ก็มีแม่ดำค้ำคูณนั่นล่ะค่ะได้ตักลูกออกมาเช็ดเพราะว่าเพิ่นเพิ่นลึงกับคน เพิ่นรู้จักคนแล้วก็เลี้ยงมาแต่น้อยหมูลูกคอก แต่ว่าแม่นี่นี่ซื้อต่อเพิ่นมาเห็นมันตัวใหญ่ก็เลย ซื้อมาทำพันธุ์เนาะค่ะเอามาเฮ็ดพันธุ์ ก็ว่าสิเก็บลูกเพิ่นไว้บัดใดอั่นพ่อค้ามาบัดใดเพิ่นก็เก็บลวดไปเลยก็เลย เลยบ่ได้ อยากได้ลูกไว้จักโตก็บ่ได้สิบ่ได้แนวเด้อค่ะนี่รุ่นนี้ว่าสิเอาไว้ถ้าแนวอยู่ ตีสองมาเบิ่งเห็นแต่ออกลูกแข็งแรงเรียบร้อยแล้วตัวนี้ นี่เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งอีกแม่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ อีกอีกแม่หนึ่งนี่ยายมาเบิ่ง มันก็สิออกหลังตัวนี้อยู่ เพราะว่าเพิ่นออกบ่ทันแล้วเนาะค่ะเนาะ แม่นั่นเพิ่นออกบ่ทันแล้วอยู่ตัวสุดท้าย ตัวที่เจ็ดเพิ่นออก เอาไปไปยายสิพาไปเบิ่ง นี่ก็หมูพ่อพันธุ์เนาะค่ะ นี่แหละพ่อพันธุ์เพิ่นนอนเฝ้าเมียเพิ่นออกลูก ต้องใส่ลวดหนามสิค่ะ กระโดดสูง อันนี้แม่เพิ่น แม่เพิ่นก็กระโดดสูง แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นท้องเพิ่นเลยบ่กระโดด ธรรมดาส่ำนี้เพิ่นออกเลยเด้ค่ะนี่ คอกแบบใดก็ช่าง บ่ย้าน กระโดดได้เลย เนี่ย ตัวอื่นเขาสิบ่กล้ากระโดดเด้ค่ะนี่ สำหรับหมูป่าซุมนี้เลือดสูง กระโดดสูงแรง อันนี้ก็ท้องแล้วฮะ ท้องอาทิตย์หนึ่ง อันนี้ท้องเดือนกว่า เซากระโดดแล้วนี่ เป็นแม่ของตัวนั้นค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ทับลูกเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แม่กับลูกทับกันบ่ได้เขาว่าก็เลยเอาไปทับกับพุ่น ลูกอีอ้วนนั่นล่ะ ลูกหมูดำภูพานล่ะ ไปทับกับหมูดำภูพาน นี่เฟี้ยงเหลียค่ะนี่ เอามาหมู่บ้านเนี่ยมาค้างไว้ นี่ก็ท้องแล้วจ้านี่ นี่ก็ท้องแล้วนี่ ท้องใกล้คลอดคือกันล่ะนี่ นมย้อนนั่น นี่ นี่ก็ท้องใกล้คลอดคือกันค่ะนี่ อันนี้ไปซื้อเขามาเขาว่าหมูป่าป่าหวายมันแม่นบ่ ยายก็บ่ บ่เคยรู้จักเนาะ แต่เขาสิตั๋วบ่ตั๋วเนาะค่ะเนาะ นี่ ตัวบ่ใหญ่เด้ค่ะ แต่ว่าขนมันสิเป็นงอกๆ ขนมันสิเป็นสีดอกเหล้าไหมค่ะ มันบ่คือหมู่เด้ หมู่เขาขนเขาสิอัน สีดำสีแดงสีแสกสีหยัง อันนี้มันเป็นปลายขาว กกดำปลายขาวไหมค่ะ นี่ท้องคือกัน นี่แม่นี่ก็ท้องค่ะนี่ ท้องออกไล่ๆกันล่ะ เดี๋ยว นี่นางดำคำคูณ ลูกเจ้าไปเที่ยวไสเบิด หืม นี่ ไปเที่ยวไสล่ะ เอ้า สงสัยออกไปนอก นี่แม่นี่เลี้ยงลูกอ่อน อันนี้ตัวผู้ค่ะ หาหาจอบเบิ่งหมูก่อน อันนี้ซื้อเพิ่นมาทับแล้วค่ะนี่ ทับแล้ว ทับกับหมูป่าเลียดสูง เพราะว่าเพิ่นตัวน้อยอยู่เพิ่นทับหมูดำใหญ่บ่ได้ น้ำหนักเพิ่นน้อยการขาหัก ตัวนี้ทับหมูดำภูพานค่ะ ทับดำใหญ่ค่ะนี่ ไปไปไปเบิง ไปเบิงอัน อ้าวลูกเธอไปเที่ยวไหนคะทำไมเหลือน้อยจังเลยไปข้างนอกเหรอเปิดคอกให้เขาออกแล้วค่ะนี่นี่เปิดป้องให้เขาออกเขาไปเที่ยวแล้ว นี่ออกแล้วค่ะนี่ ไปใส่มืด มาจองมาแยงนี่นี่ นี่ออกไปเจ็ดแต้มค่ะนี่ นี่ละออกตัวที่เจ็ดย้ายมาเห็น เหยื่อยังหุ่มอยู่ นี่ออกพร้อมกันแต่ว่าก็ออกหลังน้อยนึงเนาะค่ะเนาะอันนั้นลูกแข็งแรง อันนี้ย้ายมาพ่อตีสองเนาะตัวสุดท้ายเพิ่นกำลังออกแต่นั้นจักเพิ่นออกตอนใดก็บ่ฮู้ตัวนี้เขาสิออกตีสองนี่ล่ะ เพราะว่าย้ายมาตีสองกว่าๆเนาะค่ะเนาะ ลูกก็จักไปอยากมายายไปทางใดมันมีคอกสองคอกค่ะคุณ มันรอดไปพุ่นก็ได้ค่ะ หมูตัวนี้มันสิมีบ่อนกินข้าวกับบ่อนนอนอันนี้ห้องนอนเขาค่ะมาออกลูก อันบ่อนกินข้าวเขาสิอยู่พุ่น แต่ว่ากินข้าวเรามาฉี่พี่ได้อค่ะแต่ว่าฉี่พี่หากมาออกลูกพี่ หรือว่ามันสิย้านพวกงูพวกหยังบ่ค่ะมัน มันก็เลยมาดุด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 ขี้ออก มาออกลูก มันเป็นสูตรแนวใดของมันเขาก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ เลี้ยงหมูป่าสำบายค่ะ ออกลูกบ่ได้ยากนำเขาเลย เพียงแต่มาจอบเบิ่งว่าเขาออกแล้วไปท่านเอง นี่ ยายเลี้ยงมาก็เลี้ยงง่ายง่ายดอกบ่ยากมีตัวเดียวที่ยายปลดระวางออกไปนั่นล่ะ เลี้ยงลูกบ่เป็นค่ะออกทีละสิบเอ็ดตัวเหลือเจ็ดตัว มาให้เฮาใกล้แต่ว่าทับลูกตายดีดีก็เลยขายทิ้งไปแล้วล่ะ ขายหมูเนื้อไปแล้ว ตัวบักใหญ่หนึ่ง ออกลูกหลายอยู่แต่เลี้ยงลูกบ่เป็น มันเฮาเฮาก็จะว่าแต่ลูกดกเด้อค่ะเห็นพันธุ์ลูกดกเอามาพันนี่ก็โอ้ย สู้ออกหน่อยๆเลี้ยงยังเบิดดีกว่าเนาะค่ะเนาะ หลายๆเลี้ยงแล้วก็ เลี้ยงลูกบ่เป็นเอาออกมาเลี้ยงเสียเวลาซื่อๆกินหลายพร้อมตัวใหญ่น่ะ ถ้ามันลูกหลายมันก็ต้องกินหลายเด้อค่ะโตมันก็ต้องใหญ่ต้องยาว แต่สำหรับหมูยายมันกินหน่อยกินสองถ้วยสองถ้วย จบมัน มันตัวน้อยไหมค่ะยายบ่ได้ซื้อหมูพันธุ์ใหญ่มา คือบ่ไปหากินนมเหรอซุ่มนี่พุ่นเขากินนมแซวๆค่ะสำหรับคลิปนี้ ยายก็ มาอัปเดตหมูออกลูกให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เบิ่งหมูท้องหมูหยังไปนำ อืม การเลี้ยงหมูป่าก็จั่งซี้ล่ะค่ะสำบาย ไผคิดอยากเลี้ยงก็ลองเบิ่ง ไม่ลองไม่รู้เขาว่าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้กันเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามให้ยายในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไป สวัสดีค่ะ